เออ เพราะตุ๊ด ตุ๊ดรีวิวเขาบอกว่า เนี่ย อ้าว พ่อใหญ่แบบรอดแบบเนี้ยเนี่ย อิ๊งชินน่าจะไปดีลมาเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย แบบเนี้ย สัญญาณน่าจะเป็น สัญญาณน่าจะโอเคแหละเออ
ดูอะไรอะ
เดี๋ยว ๆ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  ขอทุกคนอยู่ในความสงบสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
อ่า พี่แขกในฐานะนักประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
พี่แขกถูกฝึกมาให้ทำอะไรรู้เปล่า?
อะไรครับ
ประเมินคุณค่าหลักฐาน สิ่งที่นัก
อา
อา
ประวัติศาสตร์ต้องเรียนนะคะ เวลาที่เราจะเขียนเรื่องในอดีตน่ะค่ะ เราจะต้องใช้หลักฐาน
อืม
หลักฐานแบ่งออกเป็น
อืม
สอง แบบ คือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้น เช่น พี่แขกอะจะเขียนประวัติของคุณธีรัตน์ รัตนเสวีหลักฐานชั้นต้นคือสัมภาษณ์คุณธีรัตน์
อืม
อันนี้เป็นหลักฐานชั้นต้น
อืม
อืม
ซึ่งหลักฐานชั้นรองก็คือไปสัมภาษณ์ผู้ร่วมงาน สัมภาษณ์พ่อ
อืม
อืม
แม่ หรือไปดูว่าที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาเนี่ย
อืม
มีการเขียนบันทึก อะไรเกี่ยวกับคุณธีรัตน์ไว้บ้าง
ถึงธีรัตน์ไหมเออ
อาหลักฐานชั้นต้น
เออ
หลักฐานชั้นรอง ดังนั้น
อา
เวลาที่สิ่งเนี้ยสามารถเอามา apply ใช้กับการทำงานข่าวก็ได
กับ ใช่ มัน journalistic standard อยู่แล้ว
้ อาสามารถเอามาประเมินใช้กับการประเมินคุณค่าของงานเขียน
อืม
ในโลก Social Media ก็ได้
เออ
ทีนี้พี่แขกจะลองใช้วิธีวิทยาทางประวัติศาสตร์ที่พี่แขกเรียนมาประเมินคุณค่าสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเขียน ข้อที่หนึ่ง
อะฮะ
ตุ๊ดรีวิวคือใคร
อืม
ข้อที่ หนึ่ง นะ อ่า เราจะประเมินว่าสิ่งที่เขาเขียนมีค่าน่าเชื่อถือแค่ไหน หนึ่งตุ๊ดรีวิวคือใคร
อืม
ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
อืม อืม
สอง ตุ๊ดรีวิวเนี่ย ทุกงาน งานเขียนทุกชิ้นของเขามี accountability ต่อใคร
อืม
อา
สาม สิ่งที่เขาเขียน generate รายได้จาก monetization ของแพลตฟอร์มใช่หรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นงานเขียนของเขาไม่ได้ถูกประเมินด้วยคุณภาพ
อืม
แต่ถูกประเมินจากปริมาณของยอดวิวอันนำมาซึ่งรายได้ใช่หรือไม่
อืม
อ๋
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย
อ
เขียนขึ้นมาบน เอ่อ เฟรมแบบไหน เฟรมของเขาก็ไม่ได้เขียนอย่างคุณกรุณาบัวคำศรี
อืม
คุณกรุณาบัวคำศรีเนี่ยงานของเขาเป็นงานระยะยาว
อืม
ถ้าเขาเขียนอะไรชุ่ยๆอ่ะ
อา
งานระยะยาวที่เขาจะต้องไปอยู่ในไทย
อืม
พี บี เอส งานที่เขาจะต้องไปดีลกับ เอ่อ สำนักข่าวต่างประเทศ งานที่เขาจะทำ documentary ที่อาจจะมีคนดูจากทั่วโลก ก็จะไม่ดูละ
อืม
ดังนั้นน่ะ
อืม
ใช่
กรุณาก็จะไม่ ไม่ฆ่าตัวตายด้วยการเขียนอะไรชุ่ยๆ แต่ว่าเพจอย่างตุ๊ดรีวิว
อือๆ
ซึ่งไม่มีชื่อจริง ไม่มีนามสกุลจริง ไม่มีสังกัด ไม่มีความรับผิดชอบ accountability ต่อภาคส่วนอื่นใดบนโลกใบนี้
อืม อืม
นอกจากยอด engagement อันเป็นที่มาของรายได้จากแพลตฟอร์ม จึงไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของตัวเองในระยะยาว
เออ
ข้อถัดมานะคะ
อืม
แหล่งข่าวของตุ๊ดรีวิวคือใคร ตุ๊ดรีวิวเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือจนสามารถเข้าถึงแหล่งข่าวในระดับศาลรัฐธรรมนูญไหม
อืม
อืม
สามารถเข้าถึงแหล่งข่าวในระดับที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไหม
อืม
สามารถเข้าถึงแหล่งข่าวในระดับที่เป็น
อืม
เอ่อ บุคคลที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องพิจารณาเมื่อวานไหม ตุ๊ดรีวิวสามารถเข้าถึงแหล่งข่าวที่เป็นนักการเมืองระดับสูงได้ไหม
อืม
ตุ๊ดรีวิวสามารถเข้าถึงแหล่งข่าวอันเป็น
อืม
inner circle ขององคาพยพทาง
อืม
อืม
อำนาจต่างๆในปัจจุบันได้ไหม
อืม
คำตอบก็คือ
ไม่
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 ในเมื่อไม่สามารถเข้าถึงแหล่งข่าวทั้งชั้นไกล ชั้นกลาง ชั้นใกล้ สิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเอามาเขียน เอามาเขียนจากอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวทำในแต่ละวันก็คืออ่านข่าวหนังสือพิมพ์เหมือนพวกเรา
เออ
พอตกกลางคืนก็ปิดไฟแล้วก็เอาเทียนมาเล่มหนึ่งแล้วก็จุด
เออ
แล้วก็นั่งเทียน เพ่งเข้าไปค่ะ เพ่งเข้าไป แล้วก็
<laughs>
เอาตัวละครในหน้าสื่อต่างๆเนี่ย
มา
มา
เออ
fabricate มาร้อยเรียง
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 อา
ตามที่เพ่งกระแสจิตเพ่งกสิณไปที่เทียนเล่มนั้น
อืม
แล้วก็จินตนาการว่าพรุ่งนี้คนอยากฟัง
เออ ๆ
อะไร
ในทำนองไหน mood and
อะไร อ
เออ ๆ
tone แบบ
อย่าง
า
ไหน
ดีเขาอาจจะทำ audience research ไปหนึ่งอย่างหนึ่งไม่ทำด้วยนะมโนเอา
ไม่ทำหรอก ไม่ทำหรอก
เทียนบอก
เพราะว่า
เออ
มัน มันไม่ต้อง research ค่ะ แขกเล่น Facebook ทุกวัน แขกก็รู้ว่าแขกเขียนอะไร engage แขกสูง
อืม
เออ
อา
แขก
ๆ ๆ ๆ ๆ
แขกลงรูปตัวเองพร้อมเพลงต่ายอรทัยปุ๊บอะ engagement ขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ
<chuckles>
คือ
เพลงอะไรพงษ์
คือ research อะ
เหนื่อยครับ <chuckles>
research พวกเนี้ย
อืม
research พวกนี้หลังบ้าน Facebook ทำให้เราทุกวัน
อืม
อาเราก็เลยจะรู้
ใช่ไหมกด
ใช่
กดเข้าไปใน dashboard เห็นกราฟทุกวัน
เออ
ไม่ต้อง research
อืม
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 เออ
เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายก็คือว่าเราอะควรจะให้คุณค่า
อ๋อ
ครับ
กับสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเขียนแค่ไหน สำหรับพี่แขกคุณค่าของสิ่งที่ตุ๊ดรีวิวเขียนนะคะ
อืม
มีคุณค่าประมาณ เอ่อ เอ่อ กระดาษเช็ดมือในห้องน้ำตามส้วมสาธารณะค่ะ
ทิชชู่